ดีครับ
แล้วก็ขอสวัสดีค่ะเนี่ย
สวัสดี สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้จะมาทำยำวุ้นเส้นครับผม ยำวุ้นเส้นเอาเส้นแห้งไปแช่น้ำนะครับ จะใส่ หมูสับครับหมูสับแล้วก็
สวัสดีคร
กุ้งตัวัโตๆครับตัวใหญ่มาก
บ หมูกับ
หมูกับกุ้งครับ
กุ้ง ตัวโต
ใช่
ก็อันนี้ด้ว
แล้วก็
ย
ส่วนเครื่องก็จะมี นี่แหละครับ ถั่วลิสงทอดกุ้งแห้ง หอมแดง พริกแล้วก็ ผักชีครับ อันนี้กระเทียมเจียวครับทั้งเนื้อทั้งน้ำนะแล้วก็น้ำเชื่อมครับน้ำตาลเชื่อมครับ
ก็อันนี้นั่นนี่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  ปล่อยให้มันไปก่อน
ก็ น้ำปลาครับ น้ำมะนาวครับ
ก็เข้า
ชูรสก็ตามความชอบเลยนะครับผม
นี้แล้ว
เตรียมเครื่องให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับค่อยทำจะได้ง่ายขึ้น อันนี้เราก็จะมา
เอาแขนลงไป
หั่นหอมแดงหั่นพริกแค่นั้นเองครับตัดวุ้นเส้น ก่อนจะลวกวุ้นเส้นครับ หั่น
ตอนต่อไป
ซอยหอมแดงครับ
ถ้าตอนต่อไป พ่อจะมาหาหอนแดงครับด้วยเหรอ
ครับ
ฮัลโหล
ใช่
ใช่เหรอ ยังไม่ถ่ายแล้วเลย
ลืมกดถ่าย ส่วนพริกนี้จะซอยไปครึ่งหนึ่งครับอีกครึ่งหนึ่งไว้ ตำก็ได้ครับทุบเอาก็ได้ครับ
ที่หนึ่งไว้ตัง ก็ได้ค่ะแบบนี้เหรอ
ครับอันนี้ซอย ไปครึ่งหนึ่ง ส่วนพริกที่เหลือเราก็ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาแกะกุ้งครับผม แกะเอาเปลือกออกเลย เหลือหาง ผ่าหลังเอาเส้นดำออก เหลือหางไว้ อันนี้ออกก็ได้ครับเดือยมันแหลมมาก วันนี้ยังไม่ได้ท่อง ABC ให้ท่านผู้ชมเลย
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and C Now I know my A B C. That's I want you to with me.
เยี่ยมตบมือให้ตัวเองด้วย
ท่องกอไก่ก่อน
เอาเหรอเอากอไก่ไป
ก็เอ๋ยก็ไก่คอไข่อยู่ในล้าคอขวดของเราคอควายเข้านา คอคงขึงขาคนละคังข้างฝางองูใจกล้าจะใจใช้เด็ก
อ้าว เบาหน่อยลูก จอจานใช้ดีแล้วก็อะไรต่อ
เจ้าชิงตีดัง
เนาะ
เจ้าช้างวิ่งหนี พอโซล่าจีชอกาเชอคู่กันเจ้าหญิงโสภาโรชดาสวมพันธ์พระตักหุนหางพ้นทางเข้ามาลอง พอมาโทหน้าขาวพระพุทธเจ้าเดินย่องนอนแน่ไม่มองแล้วเด็กก็มีมูลก็เต่าหลังตุงเขาทุ่งแบกขนทนทหารอดทน
ทอทง
ทอนทองคนนิยมหน้าหนูขวักไขว่อ่อนไม้ไม้ทับถม ปอปลาตากลมผาพึ่งทางล่างฟอฝา
อ้าว
ฟอฝาทนทานพอพาวางตั้งอสะอาดจังอ วาวกลางใบ อมาคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่อเรือพายไปอลิงไต่ราววอแหวนทนยาอสลายเงียบเหงา อสีหัวยาวอเสือดาวก็นอง หอหีบใส่ผ้า
รอจุฬา
รอจุลาผ้าพยอ ออ่างเนืองนองอนะคู่ตาโต
เยี่ยมตบมือให้ตัวเองด้วย ส่วนกุ้งเราแกะได้อย่างนี้แล้วเราก็จะไปล้างทำความสะอาดครับเอาเส้นดำออกให้เรียบร้อยแล้วครับเราล้างน้ำให้สะอาดครับ กุ้งล้างน้ำสะอาดเรียบร้อยแล้วครับขั้นตอนต่อไปก็จะลวกของนี่ครับลวกวุ้นเส้นลวกหมูลวกกุ้ง ก่อนเราจะลวกเราจะตักก่อนครับ จะได้
ต่อยิงแค่
ตั้งน้ำลวกเลยครับกระเทียม กระทะกระเทียมเจียวไม่ต้องล้างครับ ใส่น้ำลงไปเลย ใส่หมูสับลงไปครับ เบาๆไฟไปก่อนครับจะมาปรุง เครื่องไว้ก่อนครับ ปรุงก็ น้ำปลา 1 2ครึ่งครับ ช้อนกลางเลยนะครับช้อนหัวโตน้ำมะนาว1 2 3เลยครับ ชูรสก็ตามความชอบนะครับ น้ำเชื่อม1เต็มเต็ม น้ำเชื่อมข้นมาก นะครับ ให้ละลายเลยครับ พริกจะใส่ ส่วนที่เป็น ที่ทุบๆไว้ก่อนนะครับซอยๆเอาไว้ทีหลังครับ นะครับ
ระบายได้เนี่ย
หมูสุกแล้ววุ้นเส้นลงเลยครับ วุ้นเส้นแห้งไปแช่มันไม่ค่อยเละหรอกครับ
ยืนอยู่นี่สิแล้ว ใช้ปากกานี้ มันจะก็ระบายอ่ะ
อ๋อเหรอครับ
ใช่สอนี่
วุ้นเส้นเริ่มสุกแล้วครับ กุ้งครับ สุดยอดกุ้งตัวใหญ่มาก เยี่ยมกูดเลยครับ เยี่ยมกูดเยี่ยมกูด พอแล้วครับขึ้นเลยครับ ปิดไฟเลยขึ้นใส่นี่เลยครับ กะละมังยำเราเลย
ไม่เห็นเลยเห็นไหม เนี่ย
คนเลยครับ ลองชิมดู อันนี้พอดีเลยนะครับ ขาดรสอะไรก็เติมตามความชอบเลยนะครับ ต่อไป อันนี้กระเทียมเจียวและน้ำกระเทียมเจียวลงไป ส่วนกุ้งแห้งก็ถ้ามันเค็มก็ลวกได้ครับ อันนี้ไม่เค็ม ก็ใส่ไปเลย
ป้าไหม
หอมแดงซอยใส่ไปเลย
ป้า ที่หน้าป้าก่อนนะ
สีเริ่มมาแล้วครับ เริ่มน่ากินแล้วครับ สูตรโบราณต้องใส่กระเทียมเจียวครับ หอม เส้นไม่ติดกัน
ผมนี้ ผมก็เชดดิ
ว่าไงนะ
นี้ผมก็เชดดิ
ผักชีครับ ใส่ผักแค่นี้เอง พริกครับ ถั่วสักนิดหน่อยไปก่อน เหลือไว้โรยหน้า แค่นี้ ยำวุ้นเส้นถาดครับ ใส่ถาดเลย
พ่อดินสอนิ้ว ดินสอนิ้วดิ พ่อดินสอนิ้ว
ยัง
พ่อดินสอนิ้วอ่ะ
ไม่มีมือว่างไง
เอา เทนี้เหรอ
ครับ
ให้ใครกินอ่ะ
ให้คุณแม่กับคุณพ่อนี่แหละ
แม่กับคุณพ่อเหรอ
ครับ
นี่
ครับเรียบร้อยครับยำวุ้นเส้นใส่ถาดสูตรโบราณครับ ชอบก็อย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ
โอ้ย
สวัสดีครับ
เอาหน้าเลยอ่ะคุณป้ายังไม่สวัสดีครับเลยอ่ะ
เอาเหรอเอาสวัสดีครับด้วย
เอามาวางนี่ดิ
อ๋ออย่างนี้ก็ได้ลูก อ้าว
เนี่ย
ดีๆ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
แล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืม
ช่องล่างแล้วก็ตั้งก็จะใครก็
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง
ขอลา
ก็กด subscribe ด้วย
ครับขอลาไปก่อนนะครับ
ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ